เจอคนที่ยังไม่ได้เจอ
ขำเลย แค่พูดก็ขำแล้ว วันจันทร์นี้มี นั่น
สวัสดีชาวโลก
ห้ามกิ้งลงมาจากรถ
ได้มืออาชีพมาช่วย
เจ็บเนี่ยเจ็บมากเลยรถทับ
เห็นหุ่นก็อุ่นใจ
ขึ้นมาอุ้ยอุ้ย
ร้อนร้อน
หินสองรถ
ไม่เรียนไม่ไปกวน
ได้ยังเมฆล่ะครับอยากได้พักเมฆผมบอก ไม่ใช่
โอ้ รอบนี้ก็หนาว3 วันค่ะแล้วก็จะ อุ่นขึ้นแล้วก็กลับมาหนาวอีกแล้วก็ประมาณเดือนที่ 7
สีฟ้าโลกสีม่วง
ไอ้เขาบอกว่าใครที่หัวดื้อหัวไม่ดีอ่ะ หัวจะแหลมปิ๊บเลยคิดอะไรออกหมดเลย คุณไม่ลบเขาว่างั้น เขาก็เลยผัดไปจับร้อน ไม่ดี ไอ้นั่นสูง
คล้ายๆลุงมาต่อยไหมคะ แอดมันบนไปอยู่ ไม่บอก เพราะว่าพี่เห็นไอแอดไป2 วัน บี บ้านบีใช่ไหม บี ว่าเดี๋ยวต้องหา
โอ้ตรงข้าม
นะคะคุณสาวบอกจะมีทำยากก็เลยติดมาด้วย
เขาไม่เข้ามา ไม่แกกลับเข้ามาเมื่อไหร่
ของเรา
ไม่หรอกเดี๋ยวฝากอันนี้เรา ซื้อนี่แหละยี่ห้อดี
เขาเก็บหญ้าทำโมไม่น่าที่เก็บหญ้า
กวางตุ้งขอให้โชคดี
เราเล่นกีฬาในกีฬาสีนะเราแข่งกันเก็บหญ้าเก็บใบกะเพรานะ แล้วก็มาชั่งที่ปฐมโศกอ่ะเขาชั่งเด็กเก็บแป๊บเดียวได้2 กิโลเลยอ่ะ
ย่านี่ย่า
2 กิโลเลยโอ้โหเด็กนี่เก่ง
แตงโมก็มาแล้วเนี่ย
ผู้ใหญ่สู้ไม่ได้เลย เก็บดอกกะเพราไปทำน้ำพริกแกงแจกถุงคนละใบคนละใบเอาเลย ซ้อมไว้กล้วยซ้อมไว้เดี๋ยวพอม.1เขาจะให้แข่งขันกันเนี่ย เก็บผัก เล็กๆเนี่ย ฟื้นเหมือนผีดิบเลยคืนชีพ แพทคูล่าจะคืนชีพ พรุ่งนี้จะเขียวหมด
เพราะงั้นถ้าหลวงปู่กลับสันติล่ะ ไม่กลับหรอก ทั้งวันทั้งวันไม่อยากย้อนไป อารมณ์นี้ นาก็เคยนะ ไม่อยากจะโต
อันนี้ใคร
อืม
ต้นนี้ ไม้มันเยอะจัง
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เดี๋ยวแมลงเต่าทองครับ
เจอเต้าทองเหรอฮะโอ้ชื่อน้องอะไรฮะเนี่ย
ธรรมะครับ
น้องธรรมะอ๋ออีกคนนึงชื่อธรรมโม
ครับ
ธรรมะธรรมะทำอะไรแล้วเก็บแมลง
เก็บแมลงเต่า
เอาไปทำอะไรฮะ
เอาไปปล่อยครับ
ปล่อยเลย อ๋อ
ดูไหน
แล้ว นี่ต้นอะไร
ต้นเผือกครับ
ฮะ
ต้นเผือก
มันไม่ใช่ละมั้งฮะต้นเผือกมันน่าจะ <laughs> แล้วแมลงมันอยู่ตรงนี้แล้วมันโอ้โหใบเป็นอย่างนี้เหรอฮะ
ครับ
ทำไมใบ ลุ่ยอย่างเงี้ย
ต้นฟักทอง
ต้นฟักทองอ๋อ ไหนไหนแมงเต่าทองอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในขวดครับ
อยู่ในขวด
นี่
อ๋อเอาไปปล่อย
เอาไป
หนูยังไม่ได้ใส่ยาเหรอน้องเตย เดี๋ยวไปใส่ยานะจะไปใส่ยาก่อนไหมลูก
ธรรมะ ธรรมะนะธรรมะเธอเก็บแมลง
เฮ้ย
อืม
ดูนี่อย่าไปนะ
อืมอืม
ไปไหน เฮ้ย
ไหน
นี่ครับนี่ครับ
อ๋ออ๋อไหนไหนอ๋อ
นี่
ทำไมเราต้องเอาไปปล่อยล่ะครับ
เดี๋ยวมันจะกินใบครับ
โอ้ มันจะกินใบหมด
ครับมันจะกินใบ
มันจะเฮี้ยนไม่ใช่เฮี้ยนไม่ใช่จะเฮี้ยนแล้วมันเฮี้ยนไปแล้วเนี่ย
ไป
อืม
นี่
เดี๋ยวจะไปปล่อยที่ไหน
เอาไปปล่อย ยังไม่แน่ใจค่ะ
ยังไม่แน่ใจนะคือเก็บไว้ก่อนนะมันมากินใบฟักทองเฮี้ยนหมดเลย
เมื่อกี้
อืม เก็บได้กี่ตัวแล้ว
นับไม่ถ้วน
ไม่เชื่อ
ทำไมต้นนี้มันเยอะจังเลย
อืม แล้วทำไมวันนี้คนเยอะจังเลยอ่ะ
เฮ้ย มาแอบตรงนี้ทำไม
ฮะ
เขามาช่วยกันทำถางหญ้าครับ
อ๋อ แล้วทำไมวันนี้เยอะจังเลยปกติไม่เห็นเยอะเลย ฮะ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมเข้ามากันเยอะจังเลย
เจ็บน้องเต้าเจ็บน้องเต้า
ไปละ
บายเฮ้ย
อืม
มันเนียนเนาะ เนี่ยมาหาใต้ใบ นี่ไงมะ
น้อง
หืม
นี่ไง
ธรรมะเสียธรรมะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้นี่ไง นี่ของหมามันเป็นจุดจุดจุดแต่มันตายแล้วอ่ะ
ไหน
นี่ มันเนียนมากเลย
อืม
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้
อืม
เห็นอะไร
นี่ไง ต้องหลายตัวมะ
ไหน
โอ
ไหน
้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่ครับ
โอ้ยผีอยู่นี่มันหนาว
นี่ไงมะ
คือจะ
อืม แล้วเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ไร้สาร
ไร้สาร
นี่มันหอยนี่
มามามา นี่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  นี่อีกตัวนึง
โอ้ตัวนี้มันไม่ลงเลย
นี่อีกตัวนึงมะ
นี่ โอ้
ไหนอีกไหนอีกเหมือนเนียนอะ
ไปนะ
โอ้โหนี่มัน
มัน
กระป๋องรั่วหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนเนียนอะ
ป๋องน่าจะรั่วแล้วนะ เยอะมากเลยนะ
แต่มันไม่ออก
เออ
เพราะมันจะหายใจ
นี่คือ ธรรมะนี่ก็คือน้องธรรมโมใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วอะไรชื่ออะไรนี่น้องพี่อะไร
พี่ก็ฝาก
พี่ต้นฟางอื
เดี๋ยวก็ตีตายเลย
ม ต้นฟางนโมชั้นอะไรฮะเนี่ย
ผมป.1พี่เขาฟังเขาป.4
นี่ไง
อันนี้ปหนึ่งพี่เขาฟางปสี่อ๋อ
เนี่ย มา
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่ เห็นไหม
เฮ้ย
ไหนไหน ไหนเบอร์
นี่ เอ้ย หล่นหล่น ฮึบ ได้เยอะเลย
โอ้
นี่อยู่
เฮ้อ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  เราไม่ต้องใช้ยา เราไม่ต้องใช้ยาเคมีนะเก็บเอาดีกว่า นี่ต้นนี้ยังเหลืออยู่ไหนมันเฮี้ยนตรงไหนมันกินตรงไหนที่มันเฮี้ยน
นี่
โอ้โห
เยอะ
กินหมดเลยเนี่ย
อย่าเนียนเด้อ เนียน เหมือนเนียนอ่ะ
มันเขียนขาดแต่ทำมันเลย
ต้นนี้เยอะมากนะ
แม่มาไปนะครับยอดแหละลูกว่ามาที่โน่นนะนี่มาเร็วพกกลับมาที่นี่
เดี๋ยวมาย่องส่งเด็กไปช่วยบ้างนะ
ครับดีมากเลย
ตอนเช้าใช่ไหมล่ะ
ตอนเช้าก็ได้ตอนไหน
อ๋อลืมไปว่าหันวันหยุดในเด็กทำกุศลเพิ่มมีอยู่
ครับครับ
โอเคโอเค
ผสมน้ำตาลผสมยีสต์ผสมอะไรนะ แล้วก็ผสมกะทินิดหน่อยให้มัน หวาน
นี่แหละไม่แน่หรอก
มันซึมเข้าในปราสาทนะครับ
ฮะ
มันไม่อยู่ในปราสาทนะครับ
ไม่อยู่ไม่เป็นไรนี่เธอ นะพวกเธอเข้าไปสอบของบอกกายคืออะไร กายคือองค์ประชุมใช่ไหม องค์ประชุมนอกในนะพวกเธอต้องไปสอบนะ
ถ้าเราทุกข์เรา
จะได้รู้คำว่ากาย
ถ้าเราทุกข์เราต้องทำยังไง
ฮะ
ถ้าเราทุกข์ครับ
ถ้าเราทุกข์
ถ้าเราทุกข์เราคิดมากเราทำ
เราทุกข์คิดมากใช่ไหม พูดตรงใจเลยดีกว่า คนหนุ่มไม่มีอะไรนอกจากทุกข์เรื่องหัวใจสีชมพูโง่ นะพวกครูตอบเลย พวกครูบอกโง่โดนดุแต่จริงๆไม่ใช่ดุ เพราะครูนี่กระชาก หน้ากากกิเลสเรา ยังไม่ลงลึกตัวเพื่อนนี่คือตัวอ้างแต่ถ้าลงลึกเนี่ย ถ้าลงลึกถ้าอยากให้พ้นทุกข์ก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้ผู้หญิงที่เราคุยเนี่ยเป็นเหมือนแม่เหมือนน้อง ทำได้เมื่อไหร่พ้นทุกข์ทันทีเลย แล้วก็มองอีกอย่างหนึ่ง ไอ้มองแบบตลก คือมองเป็นอะไรที่พระเจ้าพูดอ่ะผู้ชายเหมือนอะไร นะ ผู้ชายเหมือนอะไร ผู้ชายเหมือนถุงผู้ถุงขี้ผูกโบ ผู้หญิงเหมือน อะไรล่ะ ถุงควายหุ้มขี้
หนังควายหุ้ม
เอ้ยหนังควายหรือถุงควาย
หนังควาย
หนังควายเธอจะมองเป็นสุภาพ พอปิ้งแล้วก็โอ้
ผมยัง
ทำไมมันถูกใจนะ เชื่อไหมมันข้ามขั้นไปหมดเลยนะ พวกเธอก็พูดเอาหัวใจสี
ถ้าเราพยายามแบบมัน
เด็กเขาบอกโอ้มันก็สวรรค์ทุกทีอ่ะ
ก็สวรรค์ตามภาษาวัยรุ่นไง
แค่ได้มองก็ยิ้มแล้วค่ะ
ถ้าคนไม่นี่แหละคือหัวใจศาสนาพุทธ รายละเอียดมีเยอะ
เจ็บคอ
นะ
ละหนึ่งคำหรือสองคำอย่างเช่นวันนี้วันวบอลคุณได้อะไร แล้วก็ได้ถังยา วันนี้ <laughs> คุณวันบวรคุณได้อะไรบอกได้ฟังหมอลำพี่ศีลแพทย์หัวสั้นเนาะ
เอาคนละประโยคไม่ซ้ำกัน
ไม่ซ้ำซ้ำก็ไม่เป็นไรซ้ำก็ไม่เป็นไร
เอามานั่งนี่แล้ว
ทีนี้คนไม่พูดก็จะแบบว่าวันครบคุณได้อะไรอะไรเงี้ยพอก็แล้วก็ให้คนพูดนะคะโอเคตามนี้นะคะ
จะเป็นกองเชียร์
ใครถ้าเกิดใครไม่พูดก็บอกผ่านขอผ่านเลยก็ว่า
ผ่าน
หน่อยก็ได้คำเดียวก็ได้
เด็กนักเรียน บอกเลยครับนำเลยครับ ดังๆครับ ตอบครับ
กราบนมัสการค่ะ
วันนี้คุณได้อะไร
วันครบคุณวันครบคุณนะเริ่มจากลุกริมนู้นเลยครับ
เดี๋ยวนิมนต์
นิมนต์ขออภัยขอ
ไม่นั่งไม่นั่งเปิดการสรุปงาน
นิมนต์สมณะวันนี้ได้อะไร
ได้รถ
อ้าวเจริญธรรมพวกเราทุกคน
นมัสการค่ะ
ที่ได้อะไรเนี่ยได้ขี้โคลน ได้รดน้ำไง ได้มารดน้ำต้น ถั่ว ได้เห็นว่าถั่วมีเพลี้ย ฉีดน้ำที่เพลี้ยมันจะได้กระเด็นกระดอนหายไป
กระเด็นกระดอน
พวกเราเป็นไงได้ละ
เริ่มเลยครับ จะมาค่ะ
เปิดโรงเรียน
อย่าเกี่ยงกันเสียเวลานะเวลามีน้อย
เอาเลยเอาเริ่มจากใครก่อนเริ่มจากป้าปุ๋ยนะคะอ้าวเร็วป้าปุ๋ยได้อากาศหวานค่ะสาธุ ต่อไปเลย
วันบวรคุณได้อะไร ใครพูดต่อเลยคะ
ยกมือ
ยกมือครับ
ได้
วันบวรคุณได้อะไร
ไม่ต้องไหว้ครูไม่ต้องไหว้ครู
ช่วงชิง ได้ช่วงชิงก็ได้ค่ะ
ต่อเลยจับเลยจับเลย
จับไม้ต่อลูกจับไม้ต่อ ให้สอนย่าบอกชื่อด้วย
ยินดีเต็มใจตั้งใจ
โอ้โห
กล้าถือไม้กล้าถามผู้ใหญ่ค่ะปกติไม่กล้าถามค่ะจ้องอย่างเดียว
เอาเร็วรับไปไวๆเลยไว
ๆได้ออกมาข้างนอกดีใจมาก
ได้มาทำงานกับโมค่ะ
ได้ออกกำลังกายตอนเช้าค่ะ
เอ้ยเอาอันนี้ก่อนนี่ก่อน
ได้วิตามินตอนเช้าค่ะ
เปิดไหมเปิดไหม
กี่โมงกี่โมง
ของส่วนกลางไว้ตรงนี้เดี๋ยวจะมีคนมาเก็บ ของส่วนตัวไปได้ ไม่ว่ากัน
โตแล้วไอ้นั่นไปไหนวะ ที่ขวดน้ำเรา
โอ้ย ตัวเล็กตัวเล็กวิ่งหน่อยมองเห็นจอมาหนึ่งหน่อยช่วยหน่อยลูก นู่นนู่นนู่นจอมาหนึ่งหน่อย อายินมองเห็นน่ะสองอันน่ะ นั่นน่ะตรงกอไผ่เลยนะสองอันบ้างหรืออันเดียวอ่ะมีแน่นอนเห็นอยู่แล้วอันหนึ่งอีกอันหนึ่งไม่ใช่ ผมมองเห็นเป็นจอบเลยเนี่ยตรงกอไผ่เลย อาเจ๊
ป้าติ๋วขอบคุณค่ะ พอดี ก็ไปขอเขาเขาก็เลยให้
รถยนต์มาลง
พยายาม